สวัสดีค่ะ พ้อกับช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ทีมรถตู้เก็บของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมตัวออกเดินทางแล้วนะคะ ปลายทางนครราชสีมาค่ะ นะคะ พอไปงานโคราชแล้วก็ที่นี่ก็กว่าสิได้โค้งอ้อมกลับมานี่ก็เดือนหน้าพู้นเดะค่ะ เดือนหน้าวันที่สิบกว่าพู้นนะคะ จั่งสิได้กลับมาทางบ้านเรานะคะ ไปเที่ยวเนี้ย คือที่จริง คือถ้าบ่ไปโดนน่ะป้านางก็บ่เอาบักหมูออกมานะคะ ทีนี้ไปหลายวันก็เลยเอาไอ้หมูน้อยมาหาพี่สาวก่อนนะคะ หมูน้อยมาหาเอื้อยก่อน ตอนนี้เอาเข้าไปบ้านอีกแล้วค่ะ เอาเข้าไปบ้านก่อนนะคะ หอบ หอบ อืม ชีวิตคือการเดินทางค่ะ สู้ๆไปค่ะ ชีวิตคือการเดินทางนะคะ ชีวิตทีมรถตู้ใช้ชีวิตแบบนี้แหละค่ะ สู้ๆกันไปขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจ อ่า ทีมรถตู้นะคะ บางคนเข้าใจก็เข้าใจลึกซึ้งมาก เข้าใจอีหลีค่ะว่าการเดินทางแบบนี้เมื่อยอีหลี แต่ก็ต้องสู้เพราะว่าด้วยภาระหน้าที่การงานนะคะ ความรับผิดชอบ คือมักด้านนี้ก็คือทำให้ดีที่สุดค่ะนะคะ ทางทีมหลังบ้านก็สิอยู่จั่งซี้ค่ะ เข้าแล้วก็สิดีเติบอยู่ ไคอยู่ดอกแต่ว่าก็สิบ่มีใส่เบ็ด บ่มี เอ่อ อ่า อิหยังเกาะ ปลาอิหยังเกาะ ปลาบืน <laughs> ก็สิ ก็สิเบิดเวลาช่วงปลาบืน เพราะว่ามีแต่ต่อฟางนะคะ นะคะ ค่อยๆเปลี่ยนไปตามฤดูกาล เราก็จะค่อยๆปรับเปลี่ยนไอ้ ค่อยๆลงต้นไม้ ปลูกนั่นปลูกนี่นะคะ ก็สิมีการเปลี่ยนแปลงของบ้านอีกเรื่อยๆค่ะ ก็คอยติดตามค่ะ วันนี้ช่างไม่เข้านะคะ ช่างบ่เข้านะคะ ไล่ข้อยแหน่ ไล่ข้อยแหน่ ป้านางตำบักถั่วค่ะ ไล่แมงวันให้ข้อยแหน่ <laughs> นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เตรียมตัวจะออกเดินทางแล้ว เก็บของเก็บของค่ะ แดดก็แดดด้วยค่ะ ยามบ่ายค่ะ ทีมรถตู้สู้ๆกันไป ทุกกำลังใจให้กำลังใจกันได้ตลอดนะคะ ติดตามเบิงอีหลา ติดตามเบิงพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ มีช่องอยู่ค่ะนะคะ ซอยเบิงกันค่ะ ให้กำลังใจกันตลอด แต่ว่าป้านางว่า เอ่อ ตั้งแต่มาเฮ็ดช่องนะคะ ป้านางว่า คือสิ่งไหนที่เราไม่รู้นะคะ เอฟ ซี เพิ่นบอกเบิดอะค่ะ บางเรื่องเพิ่นรู้ รู้ รู้เร็วกว่าป้านางอีก แน่นอน แน่นอน แสดงว่าติดตามจริงๆ เอฟ ซี ติดตามจริงๆค่ะ ถ้ามีลมจั่งใดก็ต้องเอาบักหมูเข้าไปคือเก่าอะค่ะ ถ้าบ่มีก็สิเอาออกมาค่ะ แต่ค่อยๆปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงค่ะ ดูแลนะคะ ให้ดีที่สุดนะคะ อีหล่านั่งเซ็น เซ็นในเงินนะคะ ให้ย่าค่ะ ย่าในบ้านนะคะ ออกมาซอยค่ะ เซ็นชื่อย่าก็เอาเงินนั่นเป็นขวัญถุงค่ะ เป็นถึงขั้นนี้นะคะ ซอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำนะสวัสดีจ้า เดินทางปลอดภัยลูก น่ารักอยู่แล้ว อุ๋งอิ๋ง จักความค่ะ เป็นเด็กน้อยที่จักความ รู้ความ เป็นเด็กที่หลายๆท่าน หลายๆคนควรเอาเป็นแบบอย่างค่ะ รู้จักความ ขอให้ความน่ารักของอีหล่า ให้พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนฮักแพงแบบนี้ตลอดไปเด้อค่ะ ให้พากันให้กำลังใจครอบครัวนี้นะคะ น้ำพักน้ำแรง แล้วก็เป็นน้ำจิตน้ำใจจากพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่าน ห้าบาทสิบบาทที่หยิบยื่นให้อีหลามีค่านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆค่ะ เว้าแล้วก็เว้าอีก เว้าบ่เบื่อค่ะ เว้าแล้วก็เว้าอีกนะคะ จะออกเดินทางแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยค่ะ ที่สำคัญคือบ่ข้ามโฆษณานะคะ ไม่ข้ามโฆษณาคือช่วยให้ทีมหลังบ้านมีรายได้ตรงนี้ขึ้นมานะคะ บ่ข้ามโฆษณาด้วยค่ะ เบิ่งกันไป เบิ่งแยงกันไปค่ะ เราทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ทุกกำลังใจ ทุกเส้นทางที่เดินทางขอให้ทีมรถตู้ปลอดภัยค่ะ ค่ะ รอส่งทีมรถตู้นะคะ ให้ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย ทุกเส้นทางค่ะ คิดดีทำดีสิ่งดีๆจะจะจะตามมาเหมือนตามที่ เอฟ ซี พูดกันนะคะ
สวนกวาง
คำนี้ใช้ได้ตลอด
อันนี้บ่แม่นของเขาสวนกวาง
เอฟ ซี แต่ละหมองแต่ละที่นะคะ
ว่าจอม
ไล่คนเนี้ย
อะไรอยู่
ป้านางบอกเขาไล่แมงวันในตำบักถั่วค่ะ ถ่ายคลิปก่อนสิไปกินข้าวกับตำบักถั่ว
แม่ก็คิดหลายแต่ยังว่าแต่ว่าประตูก็บ่แม่น
นะคะ เดินทางแล้วค่ะ
ไอ้นี่
พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ต้องมาถาม
ออกเดินทางแล้วค่ะ ส่งทุกคนเดินทางให้ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยค่ะ ให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ มาซอยเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกันค่ะ ค่ะ ไปแล้วค่ะ กิน กินข้าวกันค่ะ มานั่งกินข้าวกัน <laughs> โอ้จนเมื่อยแล้ว มานั่งกินข้าวกันค่ะ กินข้าวเช้ากันค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
หญ้าใส